วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ ณ วังเทเวศร์ การนี้เสด็จไปยังโต๊ะที่ตั้งเครื่องทองน้อย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย แล้วทรงบาทพระสงฆ์สิบรูปจากนั้นทรงถวายสังฆทาน และทรงประเคนเครื่องสังฆทาน ถวายพระครูภาวนาวิริยวัฒน์ พระอาจารย์อารยวังโส และพระสงฆ์อีกเก้ารูป แล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่อุปสมบทถวายเป็นพระกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบเอ็ด รูป ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ต่อจากนั้นเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จไปยังท่าวาสุกรี ทรงรอรับเสด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถในการทรงบำเพ็ญพระกุศลโดยทรงปล่อยโคหนึ่งคู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์ถวายเพื่อนำไปมอบแก่นางประภัยแก้วดี เกษตรกรอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี สำหรับเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ เพิ่มผลผลิตและใช้ประโยชน์ในการเกษตร ภายใต้หลักเกณฑ์ของโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ จากนั้นทรงปล่อยนกประหลอดหัวโขนจำนวน หกสิบเก้า ตัว พร้อมกับทรงปล่อยพันธุ์ปลา เก้า ชนิด ที่กรมประมงถวายลงในแม่น้ำเจ้าพระยาประกอบด้วยปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลากระแห ปลาสร้อยขาว ปลาแก้มช้ำ ปลายี่สกไทย ปลาโพง ปลาชะโอน และปลาบึก รวม สามแสนเก้าหมื่น ตัว เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในระบบนิเวศให้อุดมสมบูรณ์ จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเสด็จออกณวังเทเวศร์ทรงรับจากการดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่เชิญไปถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมถึงแจกกันดอกไม้ของพระบรมวงศานุวงศ์ ต่อจากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทยมาตลอด ทั้งในด้านสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุข โดยทรงรับโครงการต่างๆไว้ในพระอุปถัมภ์มากมาย เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ทรงมีบทบาทและทรงมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและดำเนินการด้านสาธารณสุข สวัสดิการสังคม โดยเฉพาะการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ เอช ไอ วี เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ทำให้ทรงได้รับการถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรีของโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติ ด้านการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ประจำภูมิภาค asia แปซิฟิก จากโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอดส์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลและองค์กรต่างๆเฝ้าถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ อาทิคณะองคมนตรีและภริยา กรุงเทพมหานคร สภากาชาดไทย สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ โรงเรียนราชินี มูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์ มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ และมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตร บริษัทกลุ่มเซ็นทรัล สมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย สมาคมแม่บ้านทหารบก สมาคมภริยาทหารเรือ สมาคมแม่บ้านทหารอากาศ สมาคมแม่บ้านตำรวจ โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศ สภาการพยาบาล ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนจิตรลดา และกระทรวงยุติธรรมเป็นต้น อันหนึ่งที่วังเทเวศมีผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนประชาชนไปลงนามถวายพระพร พร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ อาทิผู้บริหารและพนักงานธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน มูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมตินสูลานนท์ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย โรงเรียนราชินีบน โรงเรียนราชวินิต อธิบดีและข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทย มูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิราชสกุลอินทรางกูล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ และเจ้าหน้าที่ข่าวในพระราชสำนัก ในนามผู้แทนสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ